สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม OAK Diary นะครับ เพลงในความทรงจำของพวกคุณคือเพลงอะไรสำหรับผมแล้วผมมีเพลงเพลงหนึ่งนะเรียกว่าเป็นเพลงในความทรงจำของผมเลยแต่วันนี้ผมจะมาหยิบยกมาสักเพลงหนึ่งให้กับทุกคนได้ฟังเป็นเพลงในความทรงจำของผมเพลงที่หนึ่งแล้วกันต้องเล่าเรื่องที่มาของเพลงนี้ที่เราได้ฟังเพลงนี้ก่อนผมได้รู้จักเพลงนี้แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมติดตามแบบเป็น เอฟ ซี ของวงนี้เลยนะทุกคนซึ่งเมื่อก่อนผมไม่เคยฟังเพลงอะไรแบบนี้คือเอาง่ายอะแบบไอ้โลกดนตรีของผมแม่งคือแคบมากอะ แบบหัวรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยคือผมได้รู้จักกับคนคนหนึ่งเมื่อประมาณปี สองพันสิบเก้า แล้วเขาได้แนะนำหรือจะเรียกว่าแนะนำไหมก็ไม่รู้นะแต่เหมือนเขาถามผมว่า ผมเคยฟังเพลงนี้ไหมอะไรเงี้ยลองไปฟังดูอะไรเงี้ยให้เป็นหนึ่งในเพลงความทรงจำของผมเลยนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันนะธันวาคมจาก Sweet and Low นะครับผม
ช่วงเวลา ที่มีเธอเข้ามา เปรียบดังแสงสว่างและความมืดในนิทรา ที่เคยหามานานนาน และตอนนี้ฉันมี ฉันมี มีเธอที่ดี อยู่กับฉันในทุกวัน วันที่เรามีความสุข และบางวันที่เราเศร้า วันเหล่านี้ เธอ เธอทำให้ฉันได้รู้ว่ามัน อบอุ่นเพียงไหน โอ้เธออย่าไปไหน จับมือฉัน อย่าปล่อยมัน วันเหล่านี้ โอ้ เธอ เธอทำให้ฉันได้รู้ว่ามัน อบอุ่นเพียงไหน โอ้ เธออย่าไปไหน โอ้ จับมือฉัน อย่าปล่อยมันฉันรักเธอ อบอุ่นเพียงไหน โอ้ เธออย่าไปไหน โอ้ จับมือฉัน อย่าปล่อยมัน
ก็ยกให้เป็นเพลงในความทรงจำของผม ทุกคนอาจจะฟังแล้วมันก็ธรรมดานี่อะไรเงี้ย มันไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องของเพลงที่ ทำให้เรา เก็บมาเป็นความทรงจำที่ดีของเรานะ เกี่ยวกับช่วงเวลาภาพทรงจำในตอนที่เราได้ฟังได้รู้จักเพลงนี้ ทุกครั้งที่ผมได้เปิดเพลงนี้ฟังนะ รู้สึกอบอุ่นในใจเรามาก รู้สึกปลอดภัยมาก เหมือนตัวเราเองก็บอบช้ำมาโดนทำร้ายจิตใจมามากมาย ทุกวันนี้ผมก็ยังฟังฟังเพลงนี้เหมือนเดิม แม้ว่าคนที่เขาแนะนำเพลงนี้ให้ผมฟัง เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในวงโคจรเดียวกับเราแล้ว เขาอาจจะไม่ได้อยู่ใน เส้นทางชีวิตของเราอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย ผมไม่ได้คิดว่าเพลงมันเพราะหรือไม่เพราะนะทุกคน ผมพูดถึงเพลงนี้ พร้อมกับ ในช่วงเวลาในความทรงจำครั้งหนึ่งที่ที่ผมได้รู้จักเพลงเนี้ย เออ มันไม่ใช่แค่ว่ากูเปิดฟังใน YouTube แล้วกูก็ฟังปกติอะไร มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ย หรือว่าเพลงในความทรงจำของพวกคุณคืออะไร คอมเมนต์บอกผมได้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาฟัง ไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปของผมนะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะครับผม บ๊ายบาย